เรามาดูคุณสมบัติของสีแต่ละสีที่ติดทนบนเนื้อกระดาษกันนะคะ จะมีสีที่ลบออกยากและสีที่ไม่ติดลบออกได้ง่าย สีน้ำที่ติดแน่นจะแทรกซึมเข้าไปในเส้นใยของกระดาษทันที ดังนั้นทำให้เราเช็ดสีออกจากเนื้อกระดาษหลังจากที่สีแห้งแล้วเนี่ย เพื่อที่เราจะคืนพื้นที่ของสีขาว หรือจะทำให้สีอ่อนลงจากส่วนต่างๆในภาพวาดของเราหลังจากที่สีแห้งแล้วเนี่ย มันก็จะทำได้ง่าย แล้วแต่สีแต่ละสีที่ติดทนกับไม่ติดทนที่เราใช้ไปมันก็จะต่างกัน เม็ดสีที่ติดแน่นจะไม่หลุดออกได้ง่าย นอกจากนี้มันยังไปทับเฉดสีอื่นๆทั้งหมดที่อยู่ด้านล่างที่เราระบายก่อนหน้านี้ การเช็ดสีได้หรือไม่เนี่ยจะขึ้นอยู่กับอนุภาคของเม็ดสี ยิ่งอนุภาคของเม็ดสีมีขนาดเล็กมาก โอกาสของสีที่จะลงไปในเนื้อกระดาษได้มากขึ้นเท่านั้น จะทำให้การเช็ดสีออกจึงเกิดรอยด่าง เราอาจจะทดลองระบายสีลงไป หากเราอยากรู้ว่าสีตัวไหนติดทนหรือไม่ เราก็จะทดลองระบายสีลงไปบนกระดาษ แล้วเราก็ลองใช้พู่กันเปียกถูไปมาเบาๆของสีที่เราจะทดสอบ หากสีที่ติดแน่นจะเช็ดถูหลายครั้ง หรืออาจจะจางลงเพียงเล็กน้อยก็ได้ แต่ก็ยังเห็นรอยด่างของสีในเนื้อกระดาษอยู่ ซึ่งในขณะที่สีที่ไม่ติดเนี่ยถูเพียง สองสาม ครั้ง สีก็จะหลุดออกได้ง่ายจากเนื้อกระดาษ ซึ่งเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ระบายเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ มันมีประโยชน์สำหรับเราทำเทคนิคในการเช็ดสีออกในภายหลัง เพื่อคืนพื้นที่ของสีขาวเวลาที่สีเขาแห้งแล้ว เดี๋ยวพอเขาแห้งเราก็จะมาทดสอบกัน ระบายไปไม่ต้องไม่ต้องใหญ่มาก เป็นช่องเล็กๆ สี่เหลี่ยม นิ้วคูณนิ้ว สีแดง สีน้ำเงินนะ หากมีสีในจานสีอยู่แล้ว นำมาระบายก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอามาจากหลอด จากในจานสีที่เราบีบอยู่ในจานสีแล้วก็ได้ หลังจากที่แห้ง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ต้องรอให้แห้งก่อน แล้วถึงค่อยมาทดสอบกัน หลังจากที่เราปล่อยให้สีแห้งแล้วนะคะ เราก็มาดู คราวนี้เรามาเช็ด เริ่มเช็ดกันเลย เราใช้พู่กันจุ่มน้ำ แล้วก็ถูไปบนสีที่เราต้องการจะเช็ด ไม่ค่อยออก จะเห็นเนื้อสีข้างล่างชัดเจนว่าสีส้มตัวนี้เป็นสีที่ติดทนบนเนื้อกระดาษ แล้วก็แทรกซึมเข้าไปในเส้นกระดาษ ลงมาสีน้ำตาล สีน้ำตาลก็เช่นเดียวกัน ติดแน่น สีน้ำเงิน มารีนบลู เหมือนกันนะ สังเกตดูนะ สีแดงนี่ยิ่งหนัก หนักพอๆกับสีส้มเลย สีน้ำเงิน สีน้ำเงินตัวนี้ Prussian Blue สีน้ำเงินตัวนี้ก็หนักเหมือนกัน เช็ดไม่ค่อยออกนะ เห็นคราบติดฝังแน่นอยู่ในกระดาษชัดเจน ตัวนี้สี Cobalt Blue นะคะ สี Cobalt Blue นี่เช็ดออกง่าย ไม่เห็นเหลี่ยมข้างล่าง ขณะที่สีที่ติดแน่นจะเห็น หรือเช็ดไม่พอ ลองถูอีกก็ได้นะตัวนี้ก็เช็ดออกง่ายนี่ สีน้ำเงินตัวนี้ก็ง่ายนะ แต่ตัวนี้ง่ายกว่า Cobalt Blue ต่อไปจะเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลก็เช็ดออกง่าย สีเขียว สีเขียวก็ออกง่ายนะ สีเขียวออกง่าย ค่ะ เราก็จะเห็นแล้วนะคะ ความแตกต่างของแต่ละสี สีที่ติดแน่นบนกระดาษกับสีที่ไม่ติดแน่น สามารถที่จะเช็ดออกได้ง่าย คืนพื้นที่ของสีขาวได้ เราลองใช้ฟองน้ำเมลามีนเช็ดดู ฟองน้ำเมลามีนก็ได้ ก็ยังเห็นอยู่นะคะ สีแดงนี่ไม่ค่อยออก ติดแน่นมาก สีน้ำเงินก็ออกง่ายนะ นะคะ โคบอลบลูนี่แทบจะสะอาดเลย กระดาษสะอาดนะ สีน้ำตาลอัมเบอร์ก็เหมือนกัน กระดาษสะอาด สีเขียว สีเขียวยังเห็นร่องรอย โอเค เราก็จะรู้แล้วว่าคุณภาพความละเอียดของสีอนุภาพในสีจะหนักหรือเบาขึ้นอยู่กับเม็ดสี สีน้ำมีอนุภาพที่หนักจะแยกตัวออกจากน้ำสะสมอยู่ในเนื้อผิวหรือร่องรอยของกระดาษ หรือว่าตกตะกอนนั่นเอง จะมีลักษณะเม็ดที่เล็กและสร้างพื้นผิวด้วยตัวของมันเองได้ อนุภาคเม็ดสีที่เล็กกว่าจะไหลอย่างสม่ำเสมอทั่วกระดาษ คือหมายถึงสีที่มีความบดละเอียดนั่นเอง อนุภาพของสีน้ำของเราจะยืนยาวขึ้นอยู่กับความคงทนของสีที่เราใช้ สีจะมีความคงทนต่อแสงดี จะไม่จางหายไปเมื่อเวลาผ่านไปนานๆ และสีที่มีความคงทนต่อแสงไม่ดี ก็จะจางลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นควรใช้สีที่มันมีมาตรฐานที่มีความคงทนต่อแสงในระดับที่ดี การทดสอบโดยการเช็ดด้วยพู่กันกับฟองน้ำเมลามีน สีที่ติดแน่นค่อนข้างเช็ดออกหลายครั้ง ก็จะจางลงเพียงเล็กน้อย แต่ก็ยังเห็นร่องรอยของสีอยู่กับสีที่เช็ดออกได้ง่าย คืนพื้นที่ของเนื้อกระดาษสีขาวออกมาได้ชัดกว่าสีที่ติดแน่น